ไม่ได้ล่อซื้อนะ อย่ากลัวว่ามาแล้วจะโดนจับไม่ใช่เปิดพื้นที่ให้เลยลูกมาเลยนี่สวยงามมามาเลยวาดเลย มาวาดเลยนี่ปรับให้หมดแล้ว เห็นไหมทั้งฝานี่เอาเลย ทั้งฝาเลยเลือกเอาเลยเนี่ยเนี่ยทั้งฝาเลยเนี่ยลุยเลยลุยเลยลูกลุยเลย นะ ไม่ได้รอซื้อไม่ได้รอซื้อมาลุยเลย
เรื่องราวนี้ค่ะอาจารย์เฉลิมชัยถึงก็ออกมาตามหาตัวด้วยตัวเองเลยนะคะกลายเป็นเรื่องราวไวรัลในโลกโซเชียลทันทีค่ะเพราะว่าทางด้านของเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนะคะออกมาแชร์เรื่องราวที่เรียกรอยยิ้มค่ะเพราะว่ากลางดึกคืนนึงคุณผู้ชมคะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาแอบมาพ่นสีกำแพงเป็นงาน street art นะคะแล้วก็อยู่ตรงข้ามที่จอดรถของวัดร่องขุ่นในจังหวัดเชียงรายค่ะก็คือเป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะศิลปินแห่งชาติในสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเช้าวันต่อมานะคะเมื่ออาจารย์เฉลิมชัยมาเห็นเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหรีบไลฟ์สดตามหาตัวคนที่มาพ่นสีกำแพงเลยโดยมีการบอกว่าไอ้หนูไม่ต้องกลัวหรอกไม่ได้ไม่ได้ล่อเหยื่อหรอกไม่ต้องแอบทำให้กลับมาวาดต่อให้เสร็จเถอะพร้อมทั้งให้คนมารื้อถอนทำความสะอาดบริเวณนั้นนะคะที่เป็นป่ารกร้างเนี่ยรื้อให้เกลี้ยงเลยเห็นกำแพงยาวเลยค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยเลยจนกระทั่งพบมือดีค่ะเจ้าของผลงานสุด create ปรากฏว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นสามคนค่ะอาจารย์เนี่ยเห็นปุ๊บก็เลยมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อให้นำไปซื้อพวกอุปกรณ์พ่นสีแล้วก็กลับมาทำผลงานต่อให้เสร็จนะคะเรียกได้ว่า เหมือนกลายเป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ให้ผู้คนที่เดินทางไปเที่ยวผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถมาเช็คอินถ่ายภาพตรงนั้นได้นะคะแน่นอนก็ว่าท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยชื่นชมอาจารย์เฉลิมชัยด้วยแล้วก็ชื่นชมผลงานศิลปะจากกลุ่มเด็กวัยรุ่นสามคนด้วยนะคะความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจากชาวเน็ตมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้แหละคือสิ่งที่สังคมต้องการค่ะมันสวยมากๆเลยจุดถ่ายรูปใหม่เนี่ยได้จุดถ่ายรูปใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดเลยแล้วก็เป็นศิลปะที่เขาไม่ได้วาดสเปะสปะนะคะสวยจริงๆค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเขาบอกว่าเนี่ยได้ศิลปินแห่งชาติไปเป็นครูพี่เลี้ยงให้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมผลงานของอาจารย์ด้วยแล้วก็ชื่นชมของ street art ของกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะคะก็คือเป็น street art ของวัยรุ่นยุคใหม่ที่เรียกได้ว่าน่านับถือมากๆเลยค่ะที่อาจารย์เนี่ยเขาเปิดพื้นที่ให้เด็กวัยรุ่นเขามาอวดความเก่งกลายเป็นถนนศิลปะสวยๆทั้งความสวยงามของวัดร่องขุ่นที่มีการผสมผสานความแปลกใหม่ด้านข้างก็คือเป็นผลงานของวัยรุ่นเออที่มีกำแพง street art แบบเท่ๆนะคะในมุมมองของอาจารย์เนี่ยหลายคนมองว่าชื่นชมแล้วก็ไม่ปิดกั้นตัวเด็กแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามครับแม่ street art ผมณเวลานี้เจอตัวแล้วไอ้ตัวร้ายอยู่ตรงนี้เอง นี่ตัวร้ายอยู่นี่ มาสารภาพบาปแล้วนะไอ้พวกนี้พรุ่งนี้มันจะกลับแล้วคืนนี้มันจะมาลุยต่อครับพี่น้องนี่สุดยอดนะมึงเอาจริงๆเลยไม่ต้องห่วง ไอ้หาพื้นที่นี่เคลียร์เลยสบายเลยวันนี้นะเออกลับพรุ่งนี้อ่ะ ขอให้มึงเจริญเจริญนะร่ำรวยร่ำรวยช่วยไปดูงานมันที่เชียงใหม่หน่อยนะมึงบอกอีกที
ครับดีมกราฟแกลเลอรี่ครับ
อ่าแสดงถึงวันที่อะไร
ถนนนักแกง วันที่สิบสองเดือนหน้าครับผม
สิบสองเดือนหน้าพี่น้องครับอย่าลืมไปชมสนับสนุนนะศิลปินเด็กรุ่นใหม่นะครับมันสุดยอดนะผมเป็นกองเชียร์ให้วันนี้มันจะทำที่นี่สวยงามอ้า เอา เอาเอาเอามึงเอาเต็มที่ เออเออแม่งบ้าเออเห็นไหมแม่งสุดยอดถึงแล้วเชียงรายมันบอกนะ